อ่าสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมมาเล่นเกม Hungry Shark Evolution นะ เกมโปรดผมเลย ผมจะมาฟาร์มเงินกันวันนี้ ผมมาฟาร์มเงิน เอาล่ะ แล้วตัวที่ผมจะใช้เล่นวันนี้คือ Sharkzilla นะ มาเริ่มเล่นกันเลยคุณผู้ชม มาคุณผู้ชมลงมา ลงมาที่พื้นพื้นท้องทะเลละ กินอาหารไปคุณผู้ชม เจอผู้เล่นกินแล้วหนึ่ง กินกิน กินกินกิน ทุ่นระเบิดตัวนี้ก็กินได้คุณผู้ชม โคตรเจ๋ง แต่ก่อนนี้ชาร์กจิล่านี้ เอ่อ ร้อยยี่สิบห้าอัญมณีนะ แต่ว่าตอนนี้เขาลดราคาเหลือ เอ่อ แปดสิบอัญมณีแล้ว ก็ใครที่อยากเล่นตัวนี้ก็ รีบโหลดเกมนะ มาเล่น เดี๋ยวผม เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะบอกวิธีได้ชาร์กจิล่ามาแบบไวๆต้นเกม คือต้องบอกอย่างนี้ผมได้ชาร์กจิล่ามาตั้งแต่ต้นเกมเลย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมสอน ท้ายคลิป ตอนผมฟาร์มเงินได้แล้ว ช่วงนี้ก็ดูผมฟาร์มเงินเพลินๆ เพลินๆคุณผู้ชม ยาวไปยาวไป ได้เวลา ขึ้นบก ยาวยาวคุณผู้ชมโกลัดละได้เวลา เก็บลำแสงไว้เพื่อสิ่งนี้ โอ้เรือดำน้ำสองอัน เอ้ยคุณผู้ชมผมเจอคาเคนผมสู้มันไม่ไหว ผมต้องรีบ หนี ผมต้องรีบหนี โอ้ไม่ทางตันผมจะทำยังไงดีเฮ้ยนี่ผู้พัฒนาเกมหรือเปล่าคุณผู้ชม เออกินอาหารก่อนจะตายแล้ว อืม โอ้ คุณผู้ชม ผมใช้เวลาแค่สามนาทีนะ นี่ได้สกอร์ตั้งเจ็ดเจ็ดล้านละ ทะยานสู่แปดล้านคุณผู้ชม อืม mega kill แล้ว mega kill แล้ว monster kill แล้วคุณผู้ชมผมฆ่าผู้เล่นไปได้เยอะ ผมจะเก็บลำแสงไว้ใช้กับไอ้พวกคาเคนหรือตัวอะไรก็ได้ที่ ผมจัดการไม่ได้นะผมจะเก็บไว้ หรือไม่ถ้าโกลัสผมก็จะใช้มาละ มาละ โอ้คาเคน พอผมต้องมาเจอมันตอนที่ผมไม่มีลำแสงด้วยเนี่ย อ่ะผมขึ้นบกหน่อยละกัน โอ้สิบแปดล้านแล้วคุณผู้ชมดูสกอร์ดิ ฟาร์มเงินเพลินๆยา โกลัส โกลัสแล้วคุณผู้ชม ทุกอย่างเป็นเงินเป็นทอง โอ้ผมฆ่าฉลามได้เจ็ดตัวแล้ว เมื่อกี้ชักจีล่าตัวเมื่อกี้อยู่ไหนละ ผมจะเก็บคิว เฮ้ย เบเฮมอส ผมแล้วคาเคน ตาย ตาย ได้พลังมาพอดี เออ สามสิบล้านแล้วคุณผู้ชมฟาร์มเพลินๆสกอร์ตอนนี้ สิบคิวแล้วคุณผู้ชม โอ้ย ผมจะตายคุณผู้ชม โอ้ ค่าได้สิบคิว ใช้เวลาเจ็ดนาที ส่วนสกอร์สามสิบล้าน ไหนดูซิผมได้เท่าไหร่ โอ้ หกหมื่นสี่พัน คุณผู้ชม ผมรับแป๊บ โอเค เอาล่ะ เดี๋ยว อันนี้ท้ายคลิปละ เดี๋ยวผม มาสอนวิธีได้ชาร์กจิล่า ก่อนอื่นนะกดมาที่รูปฟันเฟือง ไม่ใช่ ไม่ใช่ฟันเฟืองสิ รูปตะกร้ารถเข็นน่ะ อ่ะ มันจะมีให้ดูโฆษณา ชาร์กจิล่า มันใช้แปดสิบมรกต ก็กดดูโฆษณาเนี่ยดูได้ เอ่อ ดูหนึ่งครั้งได้หนึ่งเพชร ถ้า อยากจะได้ ถ้าอยากจะได้จริงๆ ก่อนที่มันจะหมดส่วนลดก็ ต้องรีบดูนะ แปดสิบครั้งผมว่าคุ้ม ตัวฟาร์มเงินที่ดีมาก ท้ายคลิปนี้ผมขอ จบคลิปไปก่อนนะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่น กอซิล่า ชาร์กจิล่าร่าง อีโว นะคุณผู้ชม ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ